หลายคนทราบไหมคะว่าฮอร์โมนเพศชายจริงๆไม่ได้มีผลแค่เฉพาะเรื่องของสมรรถภาพทางเพศเท่านั้น แต่ยังมีผลกับการคงความเป็นหนุ่มของคุณผู้ชายด้วย นอกจากการทานอาหารการออกกำลังกายแล้ว รู้ไหมคะว่าฮอร์โมนเพศชายมีผลทำให้กล้ามเนื้อของคุณเนี่ยคัดแล้วก็ลีนขึ้นด้วยเท่านั้นยังไม่พอค่ะ ฮอร์โมนเพศชายยังมีผลกับอารมณ์ของคุณผู้ชายอีกด้วย คุณจะมีวิธีการดูแลตัวเองยังไงบ้าง ให้ฮอร์โมนเพศชายอยู่ในระดับที่ปกติ จะได้คงความเป็นหนุ่ม กล้ามเนื้อคัดคัดลีนเอาไว้ได้นานๆค่ะ ก่อนที่จะพูดถึงวิธีการดูแลตัวเองนะคะ ต้องหมายเหตุเอาไว้ก่อนว่าฮอร์โมนเพศชายจะลดลงตามอายุของคุณผู้ชายที่มากขึ้น แต่ว่าการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมบางอย่างจะมีส่วนช่วยทำให้การสร้างฮอร์โมนเพศชายมากขึ้นค่ะ อย่างเช่น ข้อแรกสำคัญมากๆคือการพักผ่อน คุณผู้ชายทุกคนต้องนอนให้พอนะคะ การนอนประมาณสักห้าทุ่มทุกๆวันมีผลมากๆ เพราะว่าการนอนช่วงห้าทุ่มจะทำให้โกรทฮอร์โมนหลั่งเป็นปกติ มีผลกับการสร้างฮอร์โมนเพศชายอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญก็คือต้องไม่เครียดค่ะ ความเครียดเนี่ยมีผลกับระบบหลายอย่างในร่างกาย รวมถึงระบบการสร้างฮอร์โมนเพศชายด้วย ต่อมาค่ะ คือเรื่องของน้ำหนักตัว ทราบไหมคะว่าความอ้วนเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้การสร้างฮอร์โมนเพศชายลดลง การที่ลดน้ำหนักตัวให้อยู่ในเกณฑ์ปกติ จะทำให้การสร้างฮอร์โมนเพศชายเพิ่มขึ้นได้ค่ะข้อต่อมาให้เพิ่มไขมันดีในอาหาร เพราะว่าฮอร์โมนเพศชายสร้างจากคอเลสเตอรอลในร่างกายค่ะ ควรจะทานไขมันดีให้มากขึ้นนะคะ อย่างเช่น ไขมันจากอะโวคาโด หรือว่าไขมันจากปลาทะเล แต่ว่าอย่างไรก็ตามค่ะ ไขมันก็คือไขมันนะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็นไขมันที่ดี แต่ว่าก็ควรจะทานในปริมาณที่เหมาะสมค่ะข้อต่อมาอันนี้สำคัญมากๆค่ะ ควรจะลดการกินน้ำตาล เพราะมีการศึกษาพบค่ะว่าการทานอาหารที่มีส่วนประกอบของน้ำตาลเยอะๆ จะทำให้การสร้างฮอร์โมนเพศชายลดลงได้มากถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อีกหนึ่งข้อที่หลายคนไม่ควรมองข้ามค่ะ คือการหลีกเลี่ยงสารเคมีที่มีชื่อว่า bpa เพราะว่ามีงานวิจัยบางชิ้นค่ะ พบว่าการที่เราสัมผัสกับสารเคมีที่มีชื่อว่า bpa ติดต่อกันนานๆ มีผลทำให้ฮอร์โมนเพศชายลดลงมากกว่าคนทั่วไป ทีนี้เอิงว่าหลายคนคิ้วขมวดและสงสัยว่า bpa เจอได้ที่ไหนบ้างนะคะ bpa ใกล้ตัวมากๆค่ะ อยู่ในสลิปเวลาที่เราเดินเข้าร้านสะดวกซื้อเราซื้อของทุกวันนะคะ จับสลิปเนี่ยสาร bpa สามารถซึมผ่านเข้าสู่ผิวหนังของเราได้ หรืออีกอย่างหนึ่งที่ช่วยกระตุ้นค่ะทำให้ bpa มันซึมเข้าสู่ผิวของเราได้มากขึ้น คือการที่คุณล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์แล้วก็ไปจับสลิปนะคะ เวลาที่จับจะสังเกตนะคะว่าแอลกอฮอล์มันจะละลายตัวหนังสือออกมาทำให้ตัวอักษรไม่ชัด นั่นแหละค่ะ bpa ก็จะออกมากับหมึกด้วยนะคะ แล้วก็สามารถซึมผ่านเข้าสู่ผิวหนังเข้าสู่ร่างกายของคุณได้ ควรจะหลีกเลี่ยงนะคะ แล้วก็ข้อสุดท้ายค่ะ คุณผู้ชายควรจะออกกำลังกายสม่ำเสมอนะคะ โดยเฉพาะการออกกำลังกายแบบเวทเทรนนิ่งเพราะว่าจะช่วยเพิ่มการสร้างฮอร์โมนเพศชายได้ค่ะ รวมถึงจะทำให้สุขภาพแข็งแรงและก็ลดความเครียดได้อีกด้วย นี่ก็เป็นวิธีการปฏิบัติตัวเองง่ายๆนะคะ ในการที่ทำให้ฮอร์โมนเพศชายของคุณ กลับมาสู่ระดับที่ปกติ คุณจะได้คงความเป็นหนุ่ม แล้วก็คงกล้ามเนื้อคัดคัดลีนลีนเอาไว้ได้นานๆค่ะ